มีคนถามมาว่าถ้านักลงเสียงมืออาชีพอัดเสียงด้วย iPhone มันจะออกมาเป็นยังไงครับ เมื่อสองสามวันก่อนผมต้องอัดเสียงด้วย iPhone เพื่อส่งไป cast งานครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
Welcome back to the great comeback of Mister International Thailand twenty twenty-two.
ผม cast ผ่านนะครับ แล้วเมื่อวานผมก็ไปลงเสียงที่สตูดิโอ และเสียงในสตูดิโอก็จะออกมาเป็นแบบนี้
Welcome back to the great comeback of Mister International Thailand twenty twenty-two.
พอเปรียบเทียบกันนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเสียงก็คล้ายกันนี่ งั้นตอนนี้ผมจะมาเปิดเสียงแบบครึ่งแรกจาก iPhone และครึ่งหลังที่อัดกับ microphone คอนเดนเซอร์ในสตูดิโอครับ
Welcome back to the great comeback of Mister International Thailand twenty twenty-two.
สำหรับใครที่หูดีหรืออาจจะใส่หูฟังอยู่นะครับ ก็อาจจะได้ยินความแตกต่างนิดนึงครับ เสียงจาก microphone คอนเดนเซอร์นั้นอาจจะใสกว่าหน่อย และมี texture กว่าหน่อยครับ เสียงแหลมจะแหลมกว่า เสียงทุ้มจะทุ้มกว่าแต่แค่นิดเดียวครับ ดังนั้นคุณอาจจะถามว่าเราต้องมีไมค์แพงๆไปทำไม ถ้าให้เปรียบให้ฟังก็เหมือนกับช่างภาพมืออาชีพ ถ้าเขาถ่ายภาพด้วย iPhone ก็อาจจะออกมาดี แต่ถ้าเขาใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ภาพก็อาจจะออกมาชัดกว่านิดนึง คมกว่านิดนึง และแสงก็สวยกว่าหน่อยหนึ่งครับ ซึ่ง detail เล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ทำให้งานของเราออกมาดียิ่งขึ้น สำหรับใครที่อยากทราบว่า microphone แต่ละชนิดจากราคาไม่กี่พัน หลักหมื่น และหลักหลายๆหมื่น มีประสิทธิภาพดีแค่ไหน เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังในอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ This video was brought to you by Krit Tone Voiceovers.